ถ้ามาเชียงรายไม่ได้กินกาแฟไม่ได้กินชาเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงเชียงราย แต่ผมเนี่ยมาถึงเชียงรายนานแล้วนะฮะแต่วันนี้ไม่กินนะฮะกาแฟ
ขายมาตรงนี้ เข้าปีที่5แล้วครับ
5 ปีนี้เคยโดนนิ้วบ้างไหม อ๋อ
นี่ฮะ
โอ้โห
เหมือน ไข่ปอกเลยครับนุ่ม
นุ่ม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  เด้งเด้งเด้ง
เด้งดึงดึง
เด้ง
เหมือนสาว15 16 <laughs> ขายมะพร้าวของบ้านแพ้วสั่งตรงมาจากสวนนะครับลูกค้าท่านไหนถ้าชอบนะครับที่ดูช่องสุดแดนสยามนี้ถ้ามาทานผมลดพิเศษให้เลยครับ
ท่านผู้ชมครับ ถ้ามาจังหวัดเชียงรายเนี่ย ต้องได้กินชากับกาแฟ เพราะเชียงรายนี้เขาดังเรื่องชากับกาแฟ หมายความว่าในจังหวัดเชียงรายจะมีที่ปลูกชากับปลูกกาแฟ ทุกอำเภอ แล้วก็ชาแต่ละยี่ห้อก็จะมีชื่อของยี่ห้อ แต่ละดอย นะครับแต่ละภูเขา ซึ่งก็ บางแบรนด์นี้ก็ดังในระดับประเทศนะครับบางแบรนด์ก็ไปทั่วโลก บางยี่ห้อก็อาจจะอยู่ในเฉพาะจังหวัดนะครับ ถึงขนาดพูดว่าถ้ามาเชียงรายไม่ได้กินกาแฟไม่ได้กินชาเนี่ยถือว่า มาไม่ถึงเชียงราย แต่ผมเนี่ยมาถึงเชียงรายนานแล้วนะฮะแต่วันนี้ไม่กินนะฮะกาแฟเพราะว่าข้างทางตรงนี้ นะครับ มีมะพร้าวขาย เนี่ยฮะ พี่สมศักดิ์แก ขายมะพร้าวตรงนี้5 ปีแล้ว แล้วใครก็ตามผ่านมาตรงดอยจำปีเนี่ยฮะผ่านดอยจำปีมา ก็จะเห็นตรงนี้แต่ว่าโอกาสที่จะได้จอดซื้อเนี่ยยากเพราะว่าบางทีอาจจะ เบรกไม่ทันบ้างเพราะมันอยู่ในช่วงเลี้ยวโค้ง หรือบางทีอาจจะไม่มีที่จอดรถบ้างหรือบางทีอาจจะ ไม่สะดวกบ้างแต่ว่าถ้าหากมีเวลาเนี่ยลองนั่งตรงนี้ดู นะมีเก้าอี้นั่ง แล้วก็ มาดูวิธีการ ปอกมะพร้าวขายของพี่สมศักดิ์นะครับ อันนี้ดูยังไงว่าเป็นสุกหรือ
เราจะดูเราจะสังเกตครับจากประสบการณ์ นะฮะ จากสีของมะพร้าว
อันนี้ประมาณไหน
อันนี้ประมาณเนื้อนิ่มเนื้อชั้นครึ่งเนื้อหนังหมู
เนื้ อหนังหมู
งั้น สีจ้าตัวนั้นไหนโก้งให้หันตัวไหน ต้นหมากกับสองต้นเนี่ย
อ๋ออันนี้คือเอาเปลือกออกเยอะกว่าเมื่อกี้
อันนี้ เอาเปลือกออกเยอะ เราจะทำการถอดลูกมะพร้าวถอดเป็นยังไงคอยติดตามดู
อ๋อถอดลูก
มะพร้าวถอดลูก
เขาสมัครข้ามแต่ละกิน
ตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับจะถอดลูกคือหมายความว่าเอากะลาออก
ใช่ครับเอากะลาออกควานทั้งลูกเลยออกมาเป็นลูกเลย
เดี๋ยวเอาวันไปกันไปกินดีกว่า
ทำสดๆครับ
สดสด
ไม่มีทำค้างคืนไม่มีค้างชั่วโมง
อ๋อคือสั่งเท่านั้นจึงจะทำให้
บางครั้งก็ทำไว้ก่อนนะครับ
ไม่ อ๋อ
แต่ของเรานี่ ไม่เกิน2 ชั่วโมงก็หมดแล้วครับ
อ๋อ
คือเราทำจะมีลูกค้าประจำ ความสะอาดอีกรอบนึงเผื่อเศษอะไรติดนะ
อันนี้ก็สั่งแล้วกัน
นี่นะฮะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป
มักแขนเครื่องเทศอะค่ะ
มีขั้นตอนต่อไปด้วย
ตัวนี้นะฮะมีดตัวนี้
นี่โลละ 150
จะเป็นสั่งพิเศษครับจากเขาสัตว์นะครับ
เราไปจับดมดูสิมันเป็นเครื่องเทศนะ
ตัว
อ๋อ
เราไปจับเม็ดดมดูสิมันเป็นเครื่องเทศไหน
นี้จากเขาสัตว์
มันมีความอ่อนนุ่ม
ครับมันมีความยืดหยุ่นแล้วก็
อันนี้มันสดจากต้นไง
อ๋อยืดหยุ่น
มันไม่มีสารเคมีตกค้าง
เดี๋ยวมันเป็นของยาก สั่ง
อ๋อ
นะ
อ๋อ
ลูกค้าทานไปรับประกันได้เลยว่าตัวนี้จะไม่มีสารเคมีจากติดเนื้อมะพร้าวนะครับ
ส่วนมากทานได้ ส่วนมากคนจะกินดิบนี่แหละ
อันนี้หน่อยถ้ามีดมันสะดุดนะฮะ
มันเป็นเครื่องเทศแต่ลาบนะ
กรีดหน่อยนึง
นี่ถ้าดิบๆแบบนี้ได้แกงกินกับแก้มเอาเป็นแก้มกับแกงอะไรโอ้ สีดำนี่คือมันตักเอง
มานะฮะ
อันนี้เป็นสดๆแบบ
โอ้โห ดูน่ากินมากเลยนะครับ
ครับตัวนี้น่ากินมาก
โอ้ก็ อีนอกของเปิดก็ได้บักแคนดี้กว่า
แผ่นดิบ
ปลาแห้งคือมันเซฟไปเหมือนมือนี่มันได้เอาใส่ถุงคุกอย่างได้ ตัวเซฟปลาคือตัวเดียวกัน
อันนี้บอกแผ่นนะฮะอันนี้นะฮะ
แต่นี่มันสด
นี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ
สดจะกินแห้งกว่าแห้งอีก
ตัวนี้เราจะคว้านแล้วครับ
ในกรุงเทพเนี่ยเดี๋ยวถ้าตัวเอาไปดีเนี่ยการนะ
ขึ้นมา
พ่อนี่แม่มาแน่ใจเลยมันจะ
เป็นลูกบอลละ
ลูกบอลเลยครับตัวนี้
มีต้นคนขายอยู่แฟนถ้าบอกแฟน
เอามากัน5-50เอามาให้เพื่อนเพื่อนสร้าง
ส่วนอยู่ในเกียรติการดูซิพี่อะ
จริงมันถ้าเป็นต้นเนี่ยมันถ้าคนเห็นมัน
โอ้โห
ใส่
เดี๋ยวจะถ่าย
ไม่แข็งนะครับ
อันนี้หนาถ้าตัวให้ไป
เนื้อนุ่ม
เพื่อน นะ
นี่ฮะมะพร้าวเป็นทลายเลย
น้อยเดียวนะเก็บไว้เยอะๆเลยมันเป็น
ไม่น่าเชื่อว่าเชียงรายมีมะพร้าว
เครื่องเทศอ่ะ ก็ได้มาปลูก
ไม่น่าเชื่อว่าเชียงรายมีมะพร้าวเป็นทลายเลยเนี่ย
เฉพาะในหมู่บ้านเขานะถึงแต่ อื่นก็มีกิน
อันนี้สั่งตรงมาเลยครับ
ไปเลย
สั่งมาจากทางไหนครับนี่
ถ้าเอาหาบอกฟันไหนบอกของลอยหา
จากบ้านแพ้วสมุทรสาครครับ
โอ้โห
นี่เนอะ
มาไกลนะ
จ้าของลอยหาไม่ยาวนี่นะ
อัมพวาแล้วก็ดำเนินสะดวกฮะ3 ที่นี้แล้วครับผม
มาจากอำเภอดำเนินสะดวก
ครับ
ดูฝีมือแล้วคล่องมากเลย
ถ้าอะไรอีแกหมดละเนี่ยเอามันไปมันไปแต่ละมี
เป็นเราเนี่ย กลัวจะโดนนิ้วอ่ะ
เออ
ครับต้องระวังครับ
ถ้าเพื่อน
ผมขายมาตรงนี้
กิน
เข้าปีที่5แล้วครับ
อ้าว
5 ปีนี่เคยโดนนิ้วบ้างไหม
ไม่เคยครับเราต้องระวังต้อง save ตัวเองอะครับ
อ๋อ
มือนี้เวลาจับนี่อย่าจับอย่างนี้ต้องหันมา
ที่ว่าไปขายของ
อ๋อมีสูตรมีสูตร
อย่างนี้ ใช่ครับ
อ๋อไม่งั้นก็นิ้วหายปีละนิ้วปีละนิ้ว
ครับ ครับ
ใส่ฝาหน่อย
ยุ่งเลยเนาะ
5 ปีก็หมดนิ้ว
ไม่เหลือเลยไม่ต้องขายเนี่ยฮะ
ออกหูออกจมูกหมดเลยกินมันอ่ะก็ซื้อไปแล้วเดี๋ยวบอกวิลล่า
โอ้อ่อนมากเลยครับตัวนี้
นี่ถ้ายิ่งอ่อนยิ่งอร่อย
เนื้อเป็นวุ้นเลยตัวนี้
มะพร้าวยิ่งอ่อนยิ่งอร่อย
นุ่มละลายในปากเนื้อ
โอ้ละลายในปาก
อันนี้สำหรับลูกค้าพิเศษนะครับจัดให้เลย
อันนี้ลูกค้าพิเศษ
big size jumbo
ลูกค้าพิเศษ ไซส์จัมโบ้
เนื้อนิ่มๆวางมีดต้องระวังหน่อยเพราะมันนิ่มเกินครับ
โอ้โหดูมีดมันนิ่มตามเนื้อมะพร้าว
ครับ ต้องระวังครับมันอ่อนเกินครับ ต้องใช้ความสามารถนิดนึง ถ้างั้นเนื้อมันจะทะลุครับมันนิ่ม มันบาง เลย
โอ้โห
นี่ฮะ
โอ้โห
เห มือนเตี้ยไข่นะฮะเนี่ยเหมือนไข่ปุ่อกเลยครับนุ่ม
น มนุ่มนุ่มนุ่ม เด้งเด้งเด้ง
เด้งดึงดึง
เด้ง
เหมือนสาว15 16 <laughs> เด้งดีเด้งดี
เด้งดึงดึง
เบาๆหน่อย
เบาๆเด้งยิงมันนิ่มอย่างนี้ได้
ลูกนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะทะลุไหม เนื้อทะลุไหมเพราะว่ามันนิ่มเกินนะครับ จะใช้ความสามารถเป็นพิเศษหน่อยตัวนี้จะระวังระมัดระวังเพื่อ
อันนี้ฮะ
ลูกค้าพิเศษครับ
ครับ
สั่งได้
ลูกค้าพิเศษนะครับ นี่ฮะจิ้มได้เลย
ครับผมจิ้มเลย
โอ้โห
สวัสดีครับผมลุงสมศักดิ์นะครับขายมะพร้าว ตรงที่ ดอยจำปีนะครับผมข้างดอยจำปี ก่อนถึงประปานะครับตรงข้ามโรงแรมริวลีเมื่อก่อนนี้เป็นโรงแรมดุสิตเก่านะครับผม ท่านมาจะมีเวิ้งอยู่เวิ้งที่2นะครับจะเจอผมเลยรถ สีเขียวคันนี้นะครับผมจะขายมะพร้าวตรงนี้มา5 ปีนะครับผม ขายมะพร้าวของบ้านแพ้ว สั่งตรงมาจากสวนนะครับลูกค้าท่านไหนถ้าชอบนะครับที่ดูช่องสุดแดนสยามนี้ ถ้ามาทานผมลดพิเศษให้เลยครับ ลดพิเศษให้เลยบอกว่ามาจากช่องแดนสยามแนะนำมานะครับผมจะลดราคาพิเศษให้ ผมสองคนภรรยาผมนะครับอยู่ตรงนี้จะหยุดวันอาทิตย์นะครับผม มาทานได้เลยนะฮะเราจะรับรองจะให้ลูกค้าทานแบบ ของดีเลยครับผมจะทำสดสด 100% อย่างเช่นลักษณะนี้นะครับผม จะคว้านนะฮะ คว้านดูเรียบร้อยแล้วนะฮะลูกค้าต้องมาทานแล้วครับผม ส่วนมากผมทำไม่ค่อยทันนะครับผมไม่ค่อยทันตอนนี้ผมจะคว้านให้เรียบร้อยแล้วราคาแค่40 บาทเอง ฮะตรงนี้สดเป็น แก้วนะครับ ตรงนี้เป็นสด น้ำสด 100% ผมจะทำสะอาดนะครับผมจะไม่ให้มีติดแดงติดอะไรให้ลูกค้าได้ทานแบบสบายใจเลยครับ ตรงนี้สด 100% ผมรับประกันนะครับ ไม่มีน้ำเชื่อมไม่ใส่น้ำตาล จำไว้เลยนะครับถ้าจะมาทานบอกว่า ช่องสุดแดนสยามรับชมจากช่องสุดแดนสยามมาเลยครับผมลดราคาพิเศษให้เผลอๆไม่คิดตังค์ได้ถ้ามาหลายคนโอเคนะครับ
มะพร้าวก็หอมจริงๆน้ำหอมเหมือนใบเตยเหมือนใบเตยเลยอ่ะ
มะพร้าวนะ
ประมาณว่าเขาปลูกมะพร้าวใส่ใบเตยนะฮะ
ตามร่องก็จะปลูกครับ
ตรงร่องมะพร้าว เขาจะมีใบเตยด้วย มันมีกลิ่นใบเตยแล้วก็มีความหวานหวานแบบมะพร้าว อ๋อนี่ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาเยอะแล้ว
เอานี่เหรอ ละเอากี่แก้วเจ้า
เนี่ยลูกค้าก็จะมา เรื่อยๆ แล้วก็ทยอย มาซื้อ นะครับ คือได้กินมะพร้าวแล้วจะมีแรงนะฮะมีแบบใส่ถุงหิ้วด้วย แบบใส่ถุงหิ้วแบบถือไปกินที่บ้าน นะฮะอันนี้ เขาเรียกอะไรนะแบบถอดรูปอันนี้แบบถอดรูป
แบบถอดรูป บางคนก็เรียกว่าลั่นจัน <laughs>
ล่อนแบบล่อนจ้อน นะครับ
อุ้ยมีตัวเล็กอยู่ข้างหลังด้วย
อ๋อมีตัวเล็ก ลูกชายเหรอฮะ
หลาน
หลาน
มาฉีดวัคซีนนะรอเขาอยู่
อ๋อกี่ขวบแล้วนี่
3 เดือน
ขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อย
อยู่ข้างหลัง
ทางเรามีทุกระดับชนชั้น
ขอดูหน้าหน่อยอ๋อทำไมเขาหลับอ่ะ
หลับ
อ๋อหลับนะฮะ